การจากไปของสืบนาคะเสถียรยังคงเป็นที่ระลึกถึงสำหรับใครหลายคนนะครับแล้วก็ย้ำให้พวกเราเห็นถึงความสำคัญของธรรมชาติที่สำคัญหลังจากนี้ก็คือการที่จะส่งต่อปณิธานแล้วก็ปลูกฝังให้คนรุ่นต่อไปเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติครับ เด็กๆพร้อมเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยและเจ้าหน้าที่สวนพฤกษศาสตร์พนังตุงจังหวัดพัทลุง ช่วยกันเก็บขยะที่นักท่องเที่ยวทิ้งเอาไว้บริเวณสะพานเฉลิมพระเกียรติเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดพัทลุงกับสงขลาครับเป็นกิจกรรมที่มูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงการจากไปของคุณสืบนาคะเสถียรบุคคลผู้ซึ่งอุทิศตนปกป้องสัตว์ป่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ไม่ดีเพราะว่าอาจจะทำให้ต้นไม้เสื่อมโทรมได้ แล้วก็สัตว์ป่าอาจจะคิดว่าเป็น บางตัวที่กินสัตว์น้ำบางตัวที่ กินแมงกะพรุนได้ก็อาจจะคิดว่าถุงขยะเป็นแมงกะพรุน
ก็กินเข้าไป
แล้วก็ติดคอแล้วก็ตาย
แล้วก็ตาย
สะพานเฉลิมพระเกียรติเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดพัทลุงกับสงขลาเป็นถนนยกระดับที่ตัดผ่านกลางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยนะครับจุดดังกล่าวยังเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างทะเลน้อยกับทะเลหลวงด้วยครับก็ทำให้ระบบนิเวศมีความหลากหลายมีความสวยงามเป็นอย่างมากกลายเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่มักจะนิยมมาแวะพักรถถ่ายรูปชื่นชมทัศนียภาพแบบนี้นะครับจนทำให้เกิดปัญหาการทิ้งขยะตามมาแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม ทางเลขาธิการมูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจึงขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวและประชาชนจริงๆไม่ว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวธรรมชาติยังที่ไหนสถานที่ใดก็ขอให้ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ที่จริงก็คือเราอยากจะสร้างจิตสำนึกให้กับทุกคนนะครับ ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน นะครับ ช่วยเอาขยะ ที่เราสร้างไว้กลับไปด้วยนะครับ กลับไป อย่าทิ้งไว้ในพื้นที่นะครับ เพราะว่าพอทิ้งแล้ว มันจะมีสิ่งมีชีวิตอีกหลายชนิดเลยที่ได้รับผลกระทบนะครับ
เลขาธิการมูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยบอกอีกว่าบริเวณใกล้กับสะพานเฉลิมพระเกียรติด้านที่ติดกับทะเลหลวงยังเป็นที่ตั้งของทุ่งแหลมดิน ทุ่งแหลมดินเนี่ยเป็นทุ่งหญ้าเป็นแหล่งทำรังวางไข่ของนกอพยพแล้วก็นกประจำถิ่นนานาชนิดเลยครับดังนั้นขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันดูแลพื้นที่ทุ่งแหลมดินรวมถึงเฝ้าระวังการทำประมงผิดกฎหมายโดยเฉพาะการลักลอบใช้ไฟฟ้าช็อตปลาซึ่งระยะหลังเนี่ยพบบ่อยขึ้นครับ